ไหลมาหมายเลขสิบมาแล้วลูกนี้แล้วก็ยังไปเบกูเชอร์ออกมาทางผู้เล่นหมายเลขสิบสิบมองหาเพื่อทำชิงวันทูหมายเลขเก้าได้หรือไม่ได้ตัดเอาแล้วจะโตแล้วสำหรับเบกูเชอร์ไปแล้วดูหมายเลขสิบคูแหวกหนึ่งไปกระชากโอ้โหหลุดแล้วแล้วก็ โอ้ยยังเป็นบอลเบกูเชอร์คนขายเนื้อยกตัวยาวแล้วโคกเรียบร้อย เบกูเชอร์ออกนำไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์กระชากไปแล้วจ้าแล้วมองสายก้อยไปยาวทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันทันโอ้โหดูความเร็วครับ
นุนเยสนุนเยส
นี่ครับสี่สิบครับยังแจ๋วอยู่หมุนมายังเป็นบอลของสามสิบสี่แทงมาหมายเลขสิบจับบอลมองหาเพื่อนครับโอ้โหดูครับสี่สิบรูปร่างยังดีอยู่ครับแล้วกระชาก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 ว่าอยากหงายไปโอ้ยแหวกไปสองดูครับยกมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ยังอยู่สามหลับเบกกูเชอร์เข้าทางกลมเกียร์ก็วนได้มายี่สิบเอ็ดแล้วก็โดนมาในสิบผลด้านเบกูเชอร์บางเหลี่ยมอยู่ลำเลียงบอลออกมาบางดูความเก๋าลูกนี้โอ้โหแข็งโป๊กครับ อย่างโดนตัดได้ยี่สิบ
แม่งเหมือนภาคสดอะ
ยังอยู่สามหลับทางด้าน วางยาวมาโอ้โหดูบอลขนาดนี้ไหลไปแล้วจ้าดูเกมโต้กลับของเบกูเชอร์แล้วลูกนี้ทันหรือไม่ทันยังไม่ออกครับยังอยู่สามรอบเบกูเชอร์ไหลมาหกจับบอลแล้วแตะมาตั้งป้อมกรรมการบอกโหฟาว โอ้โห
เห็นปะแดงแล้ว จะให้พี่กบแอคโคให้